สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ไก่สิพามา เฮ็ดตำไอ้ ตำส้มตำใส่หอยแครงด้วยจ้ะพี่น้องนี่จะเป็นพริก กับกระเทียม นี่ก็จะเป็นหอยแครงที่แม่ไก่แกะไว้แล้วหอยแครงตัวน้อยนะจ๊ะ สากพร้อมนะคะอันนี้ก็จะแม่นน้ำตาลทรายด้วยจ้ะพี่น้องแม่ไก่สิใส่ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ แล้วก็ผงนัวนะคะลงไป ก็จะเอารสจัดนิดหน่อย โอ้ยขอตำก่อนได้จ้ะพี่น้อง แม่ไก่ก็ตำพริกเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พริก ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แม่ไก่ก็จะเอาน้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลปี๊บเราก็จะเป็นก้อนเราก็จะตำตำ ตำน้ำตาลปี๊บให้แตกนะจ๊ะ แล้วก็มะเขือเทศ ล้างมือ <laughs> เพราะว่าอันจับไป น้ำตาลปี๊บเมื่อกี้พี่น้อง แล้วก็ จะทำรสจัดนะคะเพราะว่าเราจะใส่หอยแครงด้วยอู้พี่น้องมึง มะเขือเทศแฝด รสจัดนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยบ่ต้องอะไรมากมาย นี่ ก็โคเลโคเล ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า อืมพี่น้อง คุณอาจจะ เอาเห็นบอกพี่น้อง หอม หอมมาก แล้วก็จะโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะเข้ากัน ชิมก่อน อืม เพิ่มปลาร้าจักน้อยพี่น้อง แม่ไก่จะเน้นความนัวจากปลาร้าแต่จะแม่ไก่ตำส้มตำแม่ไก่สิบ่ค่อยใส่น้ำปลาพี่น้อง เอามะละกอลงไป แล้วก็ยั่ว โอ้โคกขึ้นหน่อยเถอะพี่น้องมัน ระวังขุมตาด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาสากออก <laughs> เพราะว่า ไม่มีพื้นที่แล้วจ้ะ นี่ก็คือ พระเอกของเรานะคะหอยแครงพี่น้องหอยแครงลงไปอ้าวน้อง หอยแครงลงไปเออ ถูบ้านไปดอก หอมปีพี่น้องต้นหอมผักชีหอมปีใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องให้เหลือ ไม่ใกล้จะเสร็จโคเลโคเล ให้เข้ากัน อันนี้แค่ส่วนเดียวของหอยแครงเลยเนี่ยพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้แก่กว่านี้ จะไปกินกับนะจ๊ะ พี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันโอ้น้ำลายไหล เสร็จแล้วก็จะเอาใส่จานนะคะใส่ถาด ถาดเก่าเขาเนี่ยพี่น้อง อืม พูดนะ ก็จะได้ยินเสียงขวดโคก <laughs> อีกคือเก่านะจ๊ะ พี่น้องคุณแม่ โอ๊ย น้ำลายไหล ซิม เปิดจ้ะ อืม อือหือแซ่บขนาด แซ่บเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงที่บ่ทันได้แกะพี่น้อง มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน มาจ้าส้มตำหอยแครงนะคะหอยแครงพี่น้องหอยแครงตัวน้อยแต่ว่าแห่งแซ่บแซ่บหวานดีดี ส้มตำหอยแครง รสแซ่บ by แม่ไก่พาแซ่บนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไก่ในเด้อจ้ะเพื่อสิได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆจ้า อันนี้จะเป็นหอยแครงที่บ่ทันได้แกะพี่น้องแล้วก็จะไปแกะกินกับนะจ๊ะกินกับน้ำจิ้ม บ๊ายบายจ้า